สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยปฏิพัทธ์ออโต้อีกแล้วนะครับ ในช่อง YouTube Channel นะครับ เซลโยรถมือสองคัดคุณภาพเกรด A อีกแล้วครับท่าน วันนี้นะครับ เราอยู่กันที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้อีกแล้วนะครับ เราจะมาแนะนำรถ SUV อีกแล้วครับผม เป็นเจ้า Isuzu นะครับ MU-X นะครับผมคันนี้เลยนะครับ เครื่อง 1.9 นะครับผมนี่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ น่าใช้แค่ไหนนะครับผม 1.9 DVD Auto นะครับผมคันนี้นะครับ สวยงามเลย สีขาวนะครับ วิบวับวิบวับ นี่นะครับ ไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์นะครับผมไฟตัดหมอก ยางหน้าโครเมียมอีกแล้วครับท่าน สวยงามครับคันนี้สภาพสวยเลี่ยมเลยนะครับ Isuzu MU-X คันนี้นะครับ เครื่อง 1.9 นะครับผม เราไปดูด้านข้างนะครับ ล้อแม็กอลลอยครับเดิมเลยนะครับ จากศูนย์นะครับ บันไดเหยียบเดิมๆเลยนะครับผม นี่กระจกมองข้างนะครับโครเมียม นี่ครับผม สภาพด้านข้างนะครับ โดยรวมนะครับ สวยงามมากเลย นะครับ เป็นรถ SUV นะครับ ที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับ เครื่อง 1.9 ประหยัดน้ำมันนะครับผม เราไปดูด้านหลังนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตนะครับ สวยงาม คันนี้น่าจะเป็นสีขาวมุกด้วยนะครับคันนี้ นี่สติกเกอร์ MU-X สวยงามมากครับผม ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ เรามีรถสวยๆงามๆให้ดูหลายคันมากเลยนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับนี้ด้านข้างนะครับ ด้านหลังวิวทิวทัศน์สวยงามมากครับ เราไปดูด้านในครับ นี่ครับผม กว้างขวางครับมีจอนะครับ LED ด้านหลังที่นั่งกว้างขวางมากนะครับเบาะหนัง เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ นี่เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ฝาครอบลายไม้ หน้าจอ DVD นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับผม Isuzu MU-X นะครับ เครื่อง 1.9 นะครับ DVD Auto นะครับ ปี 2016 ปฏิพัทธ์ออโต้เรานะครับ ขายอยู่ที่ 769,000 บาทเท่านั้นนะครับ 769,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาได้ทักมาได้เลยนะครับ ในช่อง YouTube Channel ของเซลโยรถมือ 2 คัดคุณภาพเกรด A นะครับ